สวัสดีค่ะ JK Scotland ไทยนะคะ พี่ติ๋มจากสกอตแลนด์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากันในหัวข้อเรื่องการขายบ้านในประเทศอังกฤษเนี่ยนะคะ แต่เราอยู่ฝั่งสกอตแลนด์นะคะว่าเราจะดำเนินการยังไงนะคะในการขายบ้านนะคะ ก่อนที่จะไปฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JK Scotland ไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มาฟังกันนะคะว่าก่อนที่จะมีการขายบ้านนะคะของเราเนี่ย ขั้นตอนแรกเราจะทำยังไงก่อนนะคะ ว่าจะดำเนินการยังไง คือเราต้องทำ Home Report ก่อนนะคะ ในการขายบ้าน อันนี้คนขายนะคะ เราก็ต้องทำเหมือนกันนะคะ ในการขายบ้าน เพื่อจะดูราคาบ้าน บ้านเราในสภาพที่พร้อมที่จะขายไหม เขาจะประเมินออกมาที่ราคาเท่าไหร่ใน Home Report นะคะ เขาก็จะเช็คหมดเลยว่าหลังคาดีไหม ห้องดีไหม พื้นดีไหม ฮีตเตอร์ ไฟฟ้า ประปาอะไรทุกอย่างนะคะใน Home Report ของที่นี่ ไม่ใช่ว่าเหมือนเมืองไทยไม่ใช่นะคะ ที่นี่เขามีคนที่มี experience มีประสบการณ์ที่หน่วยงานนะคะ ที่มีหน้าที่เช็คบ้านเนี่ยค่ะ เป็น Home Report เนี่ยเราจ้างเขานะคะ บางหลังก็ 200-300 ปอนด์ก็แล้วแต่นะคะ บ้านหลังใหญ่หลังเล็กอะไร เขาก็จะมาตรวจเช็คบ้านเรา เพื่อเป็น paper เป็นเอกสารสำหรับคนซื้อมาดู แต่คนซื้อเขาก็จะมาเช็คอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่เกี่ยวกัน อันนี้เราก็ต้องมีเพื่อที่จะไปให้เอเจนซี่ ถ้าเกิดพอเราทำ Home Report ของเราเสร็จเนาะ เราก็จะได้ทราบราคาบ้านเราจะอยู่ในราคาประมาณไหน ราคาเท่าไหร่ หรือราคาที่เราเช็คได้อีกเว็บหนึ่งก็คือ Zoopla นะคะ ZOOPLA อันนี้เว็บไซต์นี้ก็ใส่บ้านเลขที่ไปก็จะทราบราคาประมาณคร่าวๆได้ในตรงนั้น แต่ที่ชัวร์ๆคือ Home Report นะคะ ในการเช็คราคา อันนี้คือการขายบ้านนะคะ แล้วก็ เราจะประกาศขายเองหรือติดต่อเอเจนซี่แล้วแต่ความสะดวกของเจ้าบ้านที่จะขายเลย ถ้าข้อดีของการติดต่อเอเจนซี่ก็คือเขาจะทำโฆษณาให้เราเสร็จเรียบร้อยนะคะของเอเจนซี่นะคะเขาก็จะมีแบบพอเราไปติดต่อเอเจนซี่ในการขายบ้านเราจะต้องเอา Home Report นี่แหละค่ะ เอาเอกสารเกี่ยวกับบ้านอะไรทั้งหมดเอาไปโชว์ที่เอเจนซี่นะคะ เขาก็จะขอข้อมูลรายละเอียดราคาขายที่เราอยากจะขายราคาเท่าไหร่อะไรยังไงก็คุยกับเอเจนซี่เราก็เอารายละเอียดให้เอเจนซี่นะคะในการขาย ในเคสที่เราจะต้องให้เอเจนซี่เป็นคนประกาศให้เรา คือเหมือนว่าสื่อในการโฆษณาของเอเจนซี่จะเยอะกว่าการที่ขายเองนะคะ ที่นี่จะนิยมเป็นส่วนน้อยนะคะ ที่จะเห็นป้ายที่มีเบอร์โทรศัพท์ที่ว่าแทบจะไม่มีคือก็เห็นบ้างแต่น้อยมากๆสักแทบจะแบบครั้งหรือสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เห็นป้ายที่ว่ามีเบอร์โทรอันนั้นอะคือเขาประกาศขายเอง แต่ที่เราเห็นหรือว่าอันนี้ประสบการณ์ของตัวเองที่ขายนี่คือผ่านเอเจนซี่นะคะ เราก็เอกสารอะไรไปให้เอเจนซี่เนาะเอเจนซี่ก็จะมีหน้าที่ เวลาคนที่สนใจที่จะซื้อบ้าน เขาก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะหนึ่งถ้าเอเจนซี่เป็นคนพาไปดูบ้าน คือเวลาคนจะสนใจที่จะซื้อเขาก็จะมาติดต่อที่เอเจนซี่ใช่ไหมคะ มาติดต่อที่เอเจนซี่แล้วบางบ้านบางหลังเนี่ยมัน empty มันไม่มีคนอยู่ แบบนั้นคือเอเจนซี่ต้องมีคนพาไปเอเจนซี่เขาจะพาคนสนใจที่จะดูบ้านนั้นไป อันนี้ต้องเสีย 1.5%นะคะ ให้เอเจนซี่เวลาขายได้แล้วนะคะ ถ้าขายยังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ ในเคสนี้ค่าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เราตกลงกับเอเจนซี่ว่าขายบ้านแล้วเนี่ยเราจะจ่ายเอเจนซี่กี่เปอร์เซ็นต์ คือเราตกลงกันก่อนตอนที่เราจะไปติดต่อเขานั่นแหละค่ะ บางที่ก็ 2% 3%แล้วแต่นะคะ เราต้องตกลงกันก่อนที่จะใช้บริการของเอเจนซี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบางเคสเจ้าของบ้านที่ขายยังอยู่อาศัยอยู่ ก็เอเจนซี่ก็จะโทรไปนัดเราว่า เออวันนั้นน่ะวันจันทร์วันอังคารจะมีคนมาดูบ้านนะช่วง9โมง แต่เอเจนซี่ไม่ได้พาไปนะคะ เพราะว่ายังมีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่ แบบนี้เสีย 1%ให้เอเจนซี่ ถ้าใช้คนของเขาพาไปเขาจะคิด 1.5% อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ area นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่พื้นที่ว่าคิดค่าคอมมิชชั่นอะไรเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือในเคสที่เราเจอมาเป็นแบบนี้ อันนี้คือเราให้เอเจนซี่ ประกาศขายให้เรานะคะ การขายบ้าน ไม่ได้ขายได้ง่าย ๆนะคะ ของเราเป็นตัวอย่าง เราจะขำมากตอนที่ประกาศขายใหม่ ๆ เราคิดว่าอุ้ยประกาศขายแล้วเรารีบไปดูบ้านดีกว่า เพราะเราจะซื้อบ้านใหม่อะไรเงี้ย เรารีบไปดูดีกว่า เราจะได้แบบ เร็วๆย้ายออกเร็วๆเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ความที่เราไม่รู้ว่าที่เนี่ยการขายบ้านเป็นยังไง มันได้เร็วได้ช้าอะไรยังไง เราไม่มีประสบการณ์มาก่อน พอว่าขายเนี่ยเราก็รีบไปดูบ้านหลังนั้นหลังนี้อะไรอย่างเงี้ย บางหลังอาจจะขายได้ไวแต่มันก็ไม่ได้ไวนะคะ บางหลังเป็นปี คุณติดประกาศเป็นปี บางหลัง2 ปียังขายไม่ได้เลยนะคะ แล้วแต่ช่วงค่ะ บางหลังก็เป็นช่วงที่คน มีกำลังคนอยากได้พอดี หรือว่าเขาขายได้พอดี เหมือนช่วงที่เราขายเนี่ยนะคะ จะเป็นสามทอดเลย คือเหมือนว่าช่วงที่ขายได้อะ ช่วงที่จังหวะเราก็ประกาศนานเหมือนกันเป็นปี2 ปีเหมือนกันนะคะ ช่วงที่เราขายได้คือมีบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังแรกนะคือเขา ประกาศขายเขาบ้านหลังแรกขายได้ คนที่บ้านหลังนั้นเขาก็ต้องการซื้อบ้าน ซื้อบ้านหลังที่บ้านอีกหลังหนึ่งหลังที่สอง เขาก็มาซื้อบ้านหลังนั้น บ้านคนที่หลังแรกก่อนนะคะ ขายก็จะมาซื้อหลังคนที่สอง เราเนี่ยซึ่งเป็นคนที่สาม คนที่สองที่ขายได้เขาก็มาซื้อบ้านเราอะไรเงี้ย ช่วงนั้นก็เลยแบบ แต่แบบเวลา ขายได้เนี่ยมันจะมีกำหนดนะคะว่ากี่เดือนคุณจะย้ายออกให้เวลาเดือน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเขามีกำหนดกันนะคะในการขายเนาะอันนี้เคสขายก่อนนะคะ เคสซื้อเดี๋ยวจะไปต่อในคลิปหน้านะคะ แล้วเวลาของเราในช่วงนั้นจะมีพอดีคนแรก ขายได้ พอคนแรกอยากซื้อบ้านก็ไปซื้อของคนที่สองคนที่สองก็ต้องหาบ้านนะคะ ก็ต้องมาซื้อบ้านเราในช่วงนั้นก็โชคดีเนาะคะ ที่ขายได้ แต่เป็นช่วงที่ไม่ใช่ช่วงที่เราวิ่งหาบ้านตอนที่เราประกาศขายใหม่ๆนั้นเราก็หาจนหลังๆมาเราเริ่มรู้นะคะ ความที่นานเราเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ได้ขายได้ง่าย ๆ เราเลยเลิกไปดูบ้าน เราเลยเลิกไปดูบ้านอยู่ไปอยู่มาพอดีขายได้แล้วก็ ตอนที่พออ่ะถึงเอเจนซี่ประกาศ เอเจนซี่พาคนมาดูเขาสนใจตกลงซื้อขาย เวลาตกลงซื้อขายเนี่ยเขาสนใจที่จะซื้อเนี่ยนะคะ ต้องทำผ่านทนายความนะคะที่นี่ แล้วราคาในการซื้อขายนะคะ ราคาที่เรานะ่ะมันจะมีแบบ over offer นะคะที่ Scotland นะคะ เราสามารถขาย fix ถ้า fix price เขาก็จะบอกในโฆษณาว่า fix ราคา fix เท่านี้ราคา 200,000 ปอนด์ก็คือขาย 200,000 คือ fix ราคาเท่านี้เขาก็จะขายในโฆษณานะคะเขาจะบอกไว้ แต่ในโฆษณาบางลังเขาเขียนว่า over offer ใน over offer นี้คุณต้องใส่เกินนะคะ ถ้าคุณใส่มาสมมุติราคา 200,000 อย่างที่กล่าวนั้นเขาไม่ขาย เพราะว่าบางทีใส่มามีคนมาสนใจบ้านเขาเนี่ยสองคนสามคน คุณต้องใส่ไป 210,000 หรือ 220,000 230,000 เขาก็จะมาดูว่าแต่ละคนที่มาดูบ้านเขานะ่ะคือ rate ที่ราคา มีใครใส่ราคา offer มาที่เท่าไหร่บ้าง ถ้าเขาไม่รีบได้ราคายังไม่พอใจเขาก็ไม่ขาย แต่ถ้าเขารีบขาย เขาอาจจะเลือกในราคาที่คน offer มา เพราะอันนี้คือ over offer คือราคาที่เกินจากที่เขาประกาศขายนะคะ เพราะว่ามันจะมีสองอย่าง มี fix price กับ over offer นะคะ อันนี้ค่ะที่ว่าเวลาประกาศเขาจะเขียนไว้หรอกค่ะ ตรงป้ายนั้นนะตรงที่ในราคาค่ะว่าประกาศขายอันเนี้ยผ่านเอเจนซี่ไหน ก็ไปติดต่อมันก็จะมีราคาประกาศไว้เอเจนแต่ละเอเจนซี่เขาก็จะมีถ่ายเขาจะไปถ่ายรูปนะคะ เวลาเราจะขายบ้านเนี่ย ถ้าเราไปที่เอเจนซี่เนี่ยข้อดีของตรงนี้คือถ้าเราทำผ่านเอเจนซี่เนี่ย เราตกลงใช้บริการของเอเจนซี่เสร็จเนี่ยเอเจนซี่จะไปทำการถ่ายรูปบ้านเราทั้งหมด มาลงโฆษณาให้ อันนี้แหละค่ะที่ว่าที่เราต้องจ่ายเขาว่ากี่เปอร์เซ็นต์จากราคาที่เราขายได้ หลังจากขายได้ค่อยจ่ายนะคะ ที่เอเจนซี่ที่เขาลงโฆษณาให้เราเนี่ยเนาะเขาก็จะไปถ่ายรูปบ้านสวนอะไรทุกอย่างมาลงโฆษณา ในเอเจนซี่ทุกคนที่จะไปหาบ้านเขาก็จะไปเปิดดูในเอเจนซี่ก่อน แล้วก็จะมีรูปบ้านมีอะไรให้มีพื้นฟลอร์อะไรเป็นยังไงก่อนที่เราจะเข้าไปดู เราจะดูรูปก่อนดู area ก่อนว่าบ้านนี้อยู่โซนไหนอยู่ที่ไหนที่มีคนขายอย่างเงี้ยค่ะที่เอเจนซี่เข้ามาโฆษณา ซึ่งสื่อโฆษณาของเอเจนซี่มีหลายทางกว่าหลากหลายเนาะเอเจนซี่เอาไปลงในหนังสือพิมพ์เอาไปลงในเว็บของเขา มันมีหลายช่องทางก็ดีกว่าที่เราประกาศขายเองอาจจะช้า คนอาจจะเห็นช้า แต่ว่าในช่องทางที่เอเจนซี่ทำเขาคือเขาเป็นเอเจนซี่สำหรับขายบ้านอยู่แล้ว เขาก็หลากหลายสื่อใช่ไหมคะเขาก็อันนี้ก็คือ การดำเนินงานของเอเจนซี่นะคะ หลังจากขายได้แล้ว มีคนสนใจที่จะซื้อ การทำเอกสาร paper ทั้งหมด แต่ละเอเจนซี่เขาจะมีทนายความ คือแล้วแต่ที่นะคะว่าเอเจนซี่นั้นมีทนายความประจำเอเจนซี่นั้น หรือว่า ทนายความเราต้องการใครทำเอกสารให้เรา เราก็จะมีทนายของเรานะคะ คนมาซื้อเขาก็จะมีทนายของเขา การทำโอนบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนเมืองไทยนะคะ เมืองไทยอาจจะไปกรมที่ดิน แต่ที่นี่ทนายเป็นคนทำค่ะ ทนายความ เราก็จะจ้าง เขาก็จะมีราคามาให้นะคะว่า เราก็จะเสียราคาเวลาเราขายบ้านได้ กี่เปอร์เซ็นต์ให้เอเจนซี่ที่เราตกลงกันไว้ก่อนหน้านั้น แล้วเท่าไหร่ล่ะที่ทนายความทำ paper ทำเอกสารจนเสร็จ ทุกอย่างเราเข้าไปเซ็นขายบ้านนะ ทนายเขาจัดการให้เราหมดนะคะที่นี่อันนี้คือ สรุปให้ฟังนะคะที่ว่าขั้นตอนของการขายบ้านที่นี่ดำเนินการยังไงติดต่อยังไงใครเป็นคนทำ paper ทำเอกสาร อันนี้ทำผ่านทนายความนะคะ จนถึงขั้นตอนที่ โอนเงินเข้าบัญชีเราที่จัดการถ้ามีแบบคนที่ส่งแบงก์อยู่อะไรอยู่ทนายเขาจะจัดการจ่ายให้หมดทำเอกสารจนจบ อันสุดท้ายเหลือเงินให้เรากี่แสน2-3 แสนปเขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้เราอันนั้นคือเป็น จบขั้นตอนการขายบ้านนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อ ขั้นตอน การซื้อบ้านนะคะในอังกฤษว่าเป็นยังไงนะคะ ใน Scotland เราอาศัยอยู่ฝั่ง Scotland นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ